ร่างกายอยู่เลย
ระวังนะแก้วที่ไม่แตกอะระวังดีๆเด้อ
อ่าตอนนี้เราเหลือเวลาอีกน้อยมากนะครับ เราต้องทำให้มากที่สุด นะมีนักศึกษาพยาบาลบางคนเนี่ยนะครับโอ้ถึงกับต้อง ฉีกเสื้อฉีกกางเกงตัวเองพลับเลย อ่าวินาทีโหดนี้
อย่าใส่กาวเยอะนะลูกใส่กาวบางๆ ถ้าใส่กาวเยอะมันจะแห้งยาก
หลายคน ตอนที่เรียนอยู่นะไม่ตั้งใจเรียนมัวแต่นอน ก็เลยไม่รู้ว่าการติด
ระวังมือนะลูกนะ
อะไหล่ของอวัยวะส่วนต่างๆของมนุษย์ ที่จะฟื้นมาได้เนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะกาวที่แน่นอย่างเดียว มันหมายถึงกาวใจด้วย อ่าเรายื้อให้ได้มากที่สุด อ่าบางกลุ่มก็ ฟื้นมาแล้วก็มี ฟื้นมาเป็นตัวคนอีกครั้งหนึ่งแต่กำลังอยู่ในช่วงของการเยียวยารักษา พักฟื้นอยู่ในโรงพยาบาล
แต่ยังไม่ครบสามสองอีก
บางคน นะครับ